อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะทุกคน
อันนี้สมมติพี่เก็บถ้าสมมติพี่เก็บปุ๊บ
มีสี่ศูนย์ห้า
ไม่มีนะ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกห้าสิบบาทต้องขั้นต่ำเจ็ดสิบบาท ส่วนอันนี้ครับ
โอ้
อันนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เฉพาะในงานนี้นะ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ที่นี่
อันนี้ใช้ที่อื่นได้แต่อันนี้ใช้ที่นี่
อันนี้ใช้วันอื่นได้ไม่มีเวลากำหนด แต่อันเนี้ยถ้าหมดสิทธิ์ ก็คือห้าโมงถ้าหมดมันก็ตัดเลยพรุ่งนี้ต้องใช้ใหม่
อ่ะ
พรุ่งนี้จะได้อีกสามใบ
อ๋อได้วันละสามใบ
ได้วันละสามใบใช่มีวันรอบสิบโมงสิบโมงครบโควต้ามันก็จะปิด แล้วก็ใช้ได้อีกทีบ่ายสองบ่ายสองครบก็ปิด แล้วเปิดทีห้าโมง
แล้วแปลว่าถ้าจะใช้พี่ต้องรีบใช้เดี๋ยวมันหมด
ถูกต้อง เดี๋ยวพอมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก
นี่
พอใกล้ใกล้เต็มแล้ว มันจะขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค จัดไป
พอเต็มร้อยแล้วก็จะใช้ไม่ได้
แล้วอันนี้
ตอนนี้มันเพิ่งเปิดไงครับ มันเพิ่งห้าโมง
งั้นต้องรีบไปเดิน
เพิ่งเปิดห้าโมงอ๋อ นี่ถ้า
นี่อันนี้คนละอันกัน
อันนี้ได้ตลอดแหละ
โอเค
ได้ตลอดแต่ห้ามใช้ใช้จ่ายบัตร
ห้ามใช้คุณรถ
อ่าใช่
ห้ามใช้คุณรถโอเคมีเป๋าตังเปย์อ่ะ
แต่ต้องจ่ายผ่านเป๋าตังเปนะฮะ
โอเค
ครับผม
ไปมี เอ เอส อ่ะผ่านละ ผ่านผ่าน <laughs> สนุกละ
อ๋อของอ้วนอยู่ในแท็บเล็ต
นี่อร่อยดีนะอ้าวสวยแล้วไม่ได้มา
อยู่ใน iPad ไม่ได้เอามา
มีเป๋าตังเพนะ นี่อะไรเนี่ยน้ำพริกตาแม่ประนอม
ที่น้องเขาพูดถึงเนี่ยก็ดูขายอันนี้
อ้าวเหรอ พริกตาแม่ประนอมเดี๋ยวมาชิมได้นะ เอส พี ศูนย์ห้าไป นี่คือ จิงจูชายนะครับ ช้าๆสิครับเชิญ วิทเดย์
ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน
ยังไม่ทันเข้าเลย
ยังไม่ทันเข้า
วิทเดย์
อยากได้เอ่อเขาเรียกว่าสมองให้มี energy ขึ้นนะหรือว่าตื่นมาแล้ว
เดินไปสิเดินไปเดิน
สมอง bright ขึ้นค่ะแนะนำเลยทานชาจากชิซูโอกะของแช่เย็น
อร่อยเลย
คุณทานเพียงแค่ขวดเดียวบอกเลยนะคะว่าตาแน่นอนใครที่ อยากจะได้โปรโมชั่นแล้วก็ได้กระเป๋าน้องนะคะมารุโกะของเรากลับบ้านไปโปรมาหน้าบูธโบได้เลย วันนี้เนี่ยโบจัดกิจกรรมชอบชิมชิวให้ทุกท่านด้วยเนี่ยมีให้ชิมกันก่อนชิมก่อนค่อยซื้อค่ะขายให้ราคาขวดละยี่สิบห้า
อันนี้อะไรเนี่ย น้ำดา กินก่อนก็ซื้อ
บาทจากปกติขวดละ สามสิบ นะวันนี้เหลือ ยี่สิบห้า บาทค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะ
ยี่สิบห้าบาทสวัสดีค่ะ
เป็นแฟนคลับมารุโกะหรือเปล่าคะชอบใช่ไหมคะนี่ค่ะตกคุณลูกค้าที่ชอบมารุโกะได้อีกแล้ววันนี้หนูจัดโปรให้ค่ะปกติขวดเดียวสามสิบบาทวันนี้คุณพี่ซื้อไปแปดขวดในราคาสองร้อยหนูแถมให้อีกสองขวดตกขวดละยี่สิบบาทได้กระเป๋าน้องมารุโกะไปด้วยค่ะ
ไม่เป็นค่ะ ครับ
ลองชิมดูก่อนไหมคะเดี๋ยวหนูให้ชิมรอหนูแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะขอชาสักแก้วหนึ่งก่อนค่ะ อ้าวไม่เห็นโอเคขออนุญาตพี่สาวค่ะ ลองชิมดูก่อน
จะไป
ไม่อันนี้เป็นรสชาติใหม่ค่ะเป็นเกนไมฉะเนี่ยเป็นชาผสมข้าวคั่วญี่ปุ่นตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของสุขภาพค่ะกระตุ้นระบบประสาทกระตุ้นระบบสมองค่ะใครที่อยากตื่นมาแล้ว
ทำไมครับ
bright เลยมี energy ในการทำงานวันต่อไปคุณพี่กินเย็นได้
เดี๋ยวค่อยมาซื้อสิจะไปถือ จะป้าเหรอจะไปถือทำไม
สูตรนี้กินเย็นกินร้อนได้หมดค่ะเอาไปเวฟร้อนได้ลองทานแบบสีเขียวไหมคะ อ่ะทานสีเขียวอยู่แล้วโอเคเลิศมากปกติพี่สาวค่ะถ้าทานอยู่แล้วข้างนอกสามสิบวันนี้หนูขายยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถือไป
ประเด็นคือยังไม่ถือไม่เป็นไรฝากไว้ค่ะที่บูธหนูมีล็อกเกอร์ให้ค่ะ <laughs> หยอกเล่นนะคะไม่มีล็อกเกอร์หรอกแต่มีที่เก็บให้อ่ะคุณพี่จัดโปรเลยเดี๋ยว
แปดขวดถือกลับไหวเปล่า
ฮะ
หนูจัดให้ค่ะ
แปดขวดสองร้อยเหลือร้อยห้าสิบ
แปดขวดสองร้อยใช้คูปองเหลือคูปองกี่ใบคะพี่สาวคะ เกลี้ยงเลยหมดเลยอ๋ออ่ะเอางี้หนูขอคูปองพี่สองใบพี่ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทพี่จ่ายจริงแค่ร้อยเดียวได้ชาดูไปสิบขวดตกขวดละสิบบาทเลือกกระเป๋าเลยค่ะเอาเป็นสีเขียวโอเคเอารสชาติไหนดีพี่สาว
อันเนี้ย
เอาอย่างเอาอันนี้หกแล้วกันค่ะ
จ๋า อ่ะ โอเคได้ค่ะ
มันได้กี่ขวดนะ
ได้สิบขวดจ้ะพี่จ๋าโอเคขอเขียวหกเหลืองสี่ค่ะ
เหลือร้อย
เขียวหกเหลืองสี่กระเป๋าเขียวค่ะมาเลยค่ะวันนี้บูธชิซูโอกะนะคะบูธเดียวนะคะสแกนตรงนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวมันจะใช้คูปองให้อัตโนมัติค่ะ
แปดขวดร้อยเดียว แล้วพี่ต้องกดไงล่ะลูก
บูธปิดบูธปิดกี่โมงอะครับ
บูธหนูจะปิดประมาณทุ่มครึ่งค่ะเดี๋ยวก็จะเริ่มเก็บแล้วค่ะทุ่มครึ่งขออนุญาตนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มฮะ ทุ่มครึ่งเราค่อยมา
คุณพี่พิมพ์หนึ่งร้อยไปสองครั้งมีอยู่สามใบใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวมันจะหักเลยห้าสิบเห็นไหมอ่ะคุณพี่กดถัดไปกดยืนยันแล้วใส่รหัสให้หนูนะคะแล้วเดี๋ยวอีกรอบนึงก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลิศมาเห็นไหมได้ชาชิซูโอกะไปในราคาขวดละสิบบาทงงมากแม่ นะสิบบาทไม่เท่าไหร่นะคะเลือกสูตรพละลดได้เลยได้กระเป๋าน้องชิบิมารุโกะค่ะใบสแกนอีกทีนึงค่ะทำเหมือนเดิมเลย น้องมารุโกะของเราวันนี้คุณพี่ขาลิขสิทธิ์เฉพาะอิชิตันเท่านั้นค่ะใครที่เป็นสาวกมารุโกะหรือว่าวันนี้ซื้อของเยอะไม่มีถุงผ้าใส่กลับบ้านแวะมาที่หน้าบูธหนูเลยค่ะวันนี้มารุโกะนะคะแจกกันแค่สิบใบเท่านั้นใครอยากได้เดินมา